คุกกี้ของปลาวิเศษนี้รับรองว่าจะทำให้เธอสมหวังดั่งใจ เมืองเป็นของเธอ ดูเหมือน Hello Kitty จะอบเค้กปอนด์อัลมอนด์อยู่ หน่อไม้ฝรั่งเหรอแหละเธอคงคิดว่าหยิบก้านอบเชยมาแน่ๆ ก็เลยไม่ทันดู ไม่ Hello Kitty อย่า
อ้าวไง เคราปี้เออมีอะไร
เออ นั่นไม่ใช่แท่งอบเชยนะ มันคือหน่อไม้ฝรั่ง
จริงๆด้วย ฉันคงหยิบสลับไปเพราะแท่งอบเชยก็เป็นสีเขียวแล้ว ขอบคุณที่บอกนะ
ไม่เป็นไร
ในร้านกลายเป็นสีเขียวแล้วด้วย รู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร
คือฉันได้คุกกี้เสี่ยงทายวิเศษที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีสำหรับฉัน แต่ถ้ามันทำให้เพื่อนๆฉันต้องวุ่นวายแบบนี้ ฉันว่ามันคงไม่ดีเท่าไหร่แล้วล่ะ
นี่เอง อยากให้ฉันช่วยไหม
ขอบใจ Hello Kitty ฉันต้องหาทางทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม ว่าแต่ฉันทิ้งคุกกี้ไว้ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
เธอจะมีสิ่งที่ชอบมากมายงั้นเหรอ การทำให้สิ่งต่างๆสะอาดอยู่เสมอนั้นดีที่สุด
ฮะ
แต่บางครั้งก็ค่อยชนะต่างพรุ่งนี้ก็ได้
ฉันสรุปได้ว่าการมีพุดดิ้งทุกที่สร้างภาวะที่สมบูรณ์แบบต่อความเฉื่อยชาที่ควบคุมไม่ได้ เพราะงั้นเราจึงต้อง โอ้ไว้อธิบายทีหลังนะ
นี่ปัมปัมปุริน ฉันโหยของหวานสุดๆไปเลยล่ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
Kuromi เออหยิบเองเลย ฉันตื่น ไม่ไหวหรอกนะ
ได้ งั้นฉันหยิบแล้วนะ โอ้มีคุกกี้เสียงทายด้วย วันโปรดของเธอใกล้มาถึงแล้ว ว้า ว้าวคุกกี้นั่นใส่อะไรเนี่ยสุดยอดไปเลย นี่ถ้าฉันอยากได้ขนมอีกล่ะกลับมานี่นะเฮ้ย
เออเครอปปี้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น นี่หนังสือชุด Sugar Sweetheart Forever นี่
แปลกจัง
อ๋อไม่นะทำไมร้านฉันมีใยแมงมุมน่ากลัวเต็มไปหมดเลยอะ
เดี๋ยวก่อนนะใยแมงมุมดูไม่ใช่ของจริงเหมือนของปลอมที่ติดตามบ้านผีสิงมากกว่าและแมงมุมนี่ก็เป็นยาง
โอ้แต่ว่ามันมาอยู่นี่ได้ไงล่ะ
แย่แล้ว My Melody ระวัง ไงเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชม Hello Kitty กับผองเพื่อนและการผจญภัยสุดน่ารัก กดติดตามช่องเราแล้วอย่าลืมเปิดแจ้งเตือนด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดการผจญภัยสุดน่ารักครั้งต่อไป <laughs> และเจอกัน